ก็ใน การฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของคณะปีเมพ่อคิดว่าพวกเราหนึ่งต้องการขอบคุณพระเจ้า <laughs> ที่เมตตาเราที่อดทนกับเราเนาะโดยเราไม่ได้เป็น คนพิเศษเนาะก็อ่อนแอเหมือนกัน ขี้กลัวเหมือนกันบางครั้งมีความมีข้อจำกัดเหมือนกันแต่ขอบคุณพระที่ยังดูแลพวกเราอยู่ขอบคุณพระศาสนจักรในประเทศไทย ที่ต้อนรับเราอย่างดีที่อดทนกับเราเหมือนกันเนาะ แล้วก็ครูคำสอนผู้ร่วมงานทั้งหมดเนาะซึ่ง พวกเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยถ้าหากว่าไม่มีผู้ที่ร่วมงานพร้อมกับพวกเรา
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่หนึ่งวันนี้มาจากหนังสือประกาศกอาโมส ในสมัยของอาโมสเนี่ยบ้านเมืองสงบสุข ปลอดพ้นจากภัยสงครามนะ ไม่มีสงครามเหมือนอย่างรัสเซียกับยูเครน แต่สภาพสังคมกลับตรงกันข้ามเลย คือเต็มไปด้วยความอยุติธรรมในสังคม มีการโกงน้ำหนักตาชั่ง ทำกิโลเนี่ยให้มันอ่อนลงนะ โกงถังตวงข้าว ทำถังให้มันเล็กลงนะ คนที่ยากจนและขัดสนเนี่ยก็ถูกเหยียบย่ำ มีการคอร์รัปชันกันทุกระดับเลย หลังจากผ่านพ้นสมัยของประกาศกอาโมสเนี่ยจนถึงสมัยของพระเยซูเจ้านะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเนี่ย ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่นะ เพราะฉะนั้นในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าจึงทรงยกอุปมาเรื่องผู้จัดการฉลาดแต่ทุจริตมาให้เราฟัง ก่อนอื่นนะพี่น้องต้องขอย้ำว่าในอุปมาเรื่องนี้ ลูกาเล่าว่า นายนึกชมผู้จัดการทุจริตคนนั้นว่าเขาทำอย่างเฉลียวฉลาด นั่นคือพระเยซูเจ้าไม่ได้ชื่นชมการทุจริตของผู้จัดการคนนี้นะ แต่พระองค์ทรงชื่นชมความเฉลียวฉลาดของเขา พี่น้องครับ ความเฉลียวฉลาดในตัวมันเองเนี่ยเป็นสิ่งดีนะ แต่คุณค่าของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้มันยังไง พี่น้องคิดว่าพวกหัวหน้ากลุ่มก่อการร้ายต่างๆ ซึ่งมีอยู่ทั่วโลกเนี่ยเป็นคนฉลาดไหม ฉลาด พวกเขาฉลาดมากด้วยนะ แต่พวกเขากลับใช้ความเฉลียวฉลาดเนี่ยทำให้โลกมีความสงบสุขไหม ไม่มีนะ หรืออย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยที่พี่น้องก็คงเคยเจอนะ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เออถามว่าฉลาดไหมเออฉลาดมากมากด้วย แต่พวกเขาใช้ความฉลาดในทางที่ทำให้คนอื่นเนี่ยตกเป็นเหยื่อแล้วก็เป็นทุกข์ด้วย เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงทรงยกอุปมาเรื่องนี้มาก็เพื่อกระตุ้นเราให้ใช้ความเฉลียวฉลาดของเราอย่างมีคุณค่าด้วย คือไม่ใช่ใช้เพื่อทำมาหากินอย่างเดียว แต่ให้ใช้เพื่อแสวงหาพระอาณาจักรของพระเจ้าด้วยนะ ผู้จัดการทุจริตคนนี้กำลังจะถูกไล่ออกจากงาน นายสั่งว่าจงทำบัญชีรายงานการจัดการของเจ้า เพราะเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการอีกต่อไป ก็แปลว่าเขากำลังจะตกงานนะ เขากำลังตกที่นั่งลำบากนะ แล้วเขาก็รู้ตัวดีว่าหมดทางหมดหนทางทำมาหากินแน่ หากถูกไล่ออกจากงานเนี่ย เขาพูดกับตัวเองว่าฉันจะไปขุดดินทำไหวไหม ก็ไม่ไหว จะไปขอทานเป็นไง ก็อายเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดแผนการอันฉลาดหลักแหลมนะ ขึ้นมาโดยการแก้บัญชีลูกหนี้เพื่อผลประโยชน์ในอนาคตในอนาคตของตนเอง เผื่อว่าจะมีลูกหนี้บางคนยอมช่วยเหลือเขา ยอมรับเขาเข้ามาทำงาน ยอมรับเขาเข้าบ้าน แล้วก็เป็นความเฉลียวฉลาดเพื่ออนาคตนี่เองนะ ที่นายนึกชมเขานะ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์พูดแบบน้อยใจหน่อยนะ ว่าบุตรของโลกนี้มีความเฉลียวฉลาดในการติดต่อกับคนประเภทเดียวกันนะ มากกว่าบุตรของความสว่าง ที่พระองค์พูดแบบนี้ พระองค์ต้องการกระตุ้นเราทุกคนนะ ให้เป็นผู้จัดการที่เฉลียวฉลาด อย่างน้อยก็เทียบเท่ากับบุตรของโลกนี้นะ พี่น้องอาจนึกสงสัยแล้วก็ถามตัวเองนะ ว่าพระองค์จะให้คนอย่างฉันเนี่ยเหรอเป็นผู้จัดการ คำตอบคือใช่ครับพี่น้องใช่นะพระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนให้เป็นผู้จัดการนะ พระองค์ทรงไว้วางใจมอบสิ่งสร้างทั้งหมดไว้ในกำมือของเราให้เราเป็นผู้จัดการดูแลทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเนรมิตสร้างขึ้นมานะ นอกจากนั้นพระเยซูเจ้ายังทรงไว้วางใจมอบพระอาณาจักรของพระเจ้าซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งความรักความยุติธรรมแล้วก็สันติสุขไว้ในมือของเราด้วยให้เราเป็นผู้จัดการดูแล หน้าที่ของเราทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสก็ตามก็คือต้องช่วยกันใช้ความเฉลียวฉลาดที่เรามีเพื่อทำให้อาณาจักรแห่งความรักความยุติธรรมและสันติสุขเนี่ยเกิดขึ้นโดยเริ่มต้นที่ตัวของเราเองก่อน พี่น้องอย่าลืมนะว่าเรามีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับงานในตำแหน่งผู้จัดการนี้แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาแต่ละวันที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเรา หรือเป็นความเชื่อเมื่อเราได้รับเมื่อข่าวรับศีลล้างบาป หรือเป็นพระพรของพระจิตเจ้าที่หลั่งไหลลงมามากมากเกินกว่าที่เราสมควรจะได้รับ แต่พี่น้องก็ต้องตระหนักด้วยนะว่าไม่ช้าก็เร็วพระองค์ก็จะพูดกับเราเหมือนที่นายในพระสารวันนี้พูดกับผู้จัดการทุจริตว่า จงทำบัญชีรายงานการจัดการของเจ้าพระองค์จะพูดแบบนี้กับเราเหมือนกันนะ น่าทึ่งนะครับพี่น้อง ที่ผู้จัดการทุจริตผู้นี้ ตระหนักถึงอันตรายในอนาคตหากถูกไล่ออกจากงาน แต่ทำไม ทำไมพวกเราจึงมัวแต่โกหกหลอกตนเองนะว่าเรายังปลอดภัย เรายังมั่นคงราวกับว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พี่น้องครับ เราไม่จำเป็นต้องรอจนถูกนายไล่ออกเหมือนผู้จัดการทุจริต จึงค่อยใช้ความเฉลียวฉลาดของเราแก้ปัญหา เราไม่จำเป็นต้องรอจนวินาทีสุดท้าย เราสามารถใช้ความเฉลียวฉลาดของเราตั้งแต่เวลานี้เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ทำให้พระอาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรแห่งความรักความยุติธรรมและสันติสุขเนี่ยบังเกิดขึ้นในจิตใจของเราและในสังคมทุกระดับของเราด้วยนะ และหนึ่งในวิธีการที่นักบุญเปาโลสอนเราในบทอ่านที่สองวันนี้ก็คือให้เราสวดภาวนาเพื่อกษัตริย์และบรรดาผู้มีอำนาจด้วย นักบุญเปาโลกล่าวว่า ในขั้นแรกนี้ข้าพเจ้าขอร้องให้วอนขอ อธิษฐานอ้อนวอนแทนและขอบคุณพระเจ้าเพื่อมนุษย์ทุกคน เพื่อกษัตริย์และเพื่อผู้มีอำนาจด้วยนะ นักบุญเปาโลสอนให้เราสวดภาวนาเพื่อกษัตริย์และบรรดาผู้มีอำนาจ ทั้งๆที่กษัตริย์ขณะนั้นคือจักรพรรดิเนโรเนี่ยเป็นคนชั่วร้ายมากนะแล้วก็เบียดเบียนพระศาสนจักรอย่างหนัก นักบุญเปาโลสอนให้เราสวดก็เพื่อพวกเขาจะได้ออกกฎหมายที่เป็นธรรมนะ นักบุญเปาโลบอกว่าเราจะได้มีชีวิตที่สงบสุขราบรื่นเป็นชีวิตที่มีเกียรติด้วยความเคารพรักพระเจ้า และไม่ใช่เฉพาะเรานะนักบุญเปาโลบอกทุกคนคนอื่นด้วยนะจะได้รับความรอดพ้นและรู้ความจริงที่สมบูรณ์ตามพระประสงค์ของพระเจ้านะ พี่น้องครับในสมัยของนักบุญเปาโลเนี่ย ชาวโรมันถือว่าจักรพรรดิเป็นบุตรของพระเจ้า และเมื่อจักรพรรดิตายก็จะกลายเป็นพระเจ้าเนี่ยนะนักบุญเปาโลก็เลยต้องการสอน บรรดาจักรพรรดิและก็บรรดาผู้มีอำนาจตลอดจนชาวโรมันและเราทุกคนด้วยนะให้รู้ความจริงที่สมบูรณ์ว่า มีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว และพระเจ้ากับมนุษย์ก็มีคนกลางเพียงผู้เดียวคือใครล่ะ ก็คือพระเยซูเจ้าผู้ทรงมอบพระองค์เป็นค่าไถ่สำหรับเรามนุษย์ทุกคนนะนี่คือสิ่งที่นักบุญเปาโลย้ำในบทอ่านที่สองวันนี้ พี่น้องครับทุกวันนี้มีหลายประเทศนะ ที่ความเชื่อของคริสตชนเนี่ยถูกเบียดเบียน ถูกห้ามแสดงออกอย่างเปิดเผย บางประเทศนะเป็นคาทอลิกดั้งเดิมเลย ตอนนี้ก็ห้ามติดเครื่องหมายกางเขนในอาคารสาธารณะ ห้ามเด็กสวดในโรงเรียน คำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสเนี่ยพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นสุขสันต์วันหยุดเป็นต้นนะ วันนี้ให้เราร่วมใจกับบรรดา ร่วมใจกันภาวนานะเพื่อบรรดากษัตริย์และผู้มีอำนาจทั้งหลายรวมทั้งเพื่อตัวเราเองด้วย เพื่อเราทุกคนจะได้ทำหน้าที่ผู้จัดการที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้อย่างเฉลียวฉลาด เพื่อร่วมกันสร้างอาณาจักรแห่งความรักความยุติธรรมและสันติสุขให้บังเกิดขึ้นและดำรงอยู่ตราบชั่วกาลนาน
หลังจากการเปิดให้เข้าเฝ้าทั่วไปของสมเด็จพระสันตะปาปา พระองค์ทรงพบกับผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องใหม่ ที่เล่าถึงชีวประวัติของคุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา ข้าแต่พระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือภาพยนตร์ของเราเกี่ยวกับคุณแม่เทเรซา พวกลูกขอขอบพระทัยสำหรับลายพระหัตถ์ที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ ผู้กำกับภาพยนตร์ กราบเรียนพระบิดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ นับเป็นความชื่นชมอย่างยิ่ง เราจะปิติยินดีมากหากพระองค์ทรงลงนามในโปสเตอร์นี้ได้ ขอขอบพระทัยพระองค์ ก่อนการฉายภาพยนตร์เรื่อง คุณแม่เทเรซาไม่มีรักที่ยิ่งใหญ่กว่า ในโรงภาพยนตร์แห่งประวัติศาสตร์ ฟิลโมเตกาของนครรัฐวาติกัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ได้ทรงเขียนลายพระหัตถ์ถึงผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ เพื่อแสดงความปรารถนาที่จะให้เรื่องราวของคุณแม่เทเรซาเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่
He speaks about reaching new generations
กล่าวถึงการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าถึงคนรุ่น ใหม่
with this film
รวมถึงการเป็นพยานของพระเยซูคริสต์
the, the, the witness of Jesus Christ,
คุณแม่เทเร ซาได้มีความมุ่งหมายฝ่ายจิตไป
which Mother Teresa was such a,
ที่พระเยซูคริสต์
she was
ผมคิดว่านี่คือความเชื่อของ
laser focused on Jesus Christ.
ผู้อำนวยการ สร้าง
So I think
ที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆ
that is really uh, his, his belief on the film.
ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดฉายรอบปฐมทัศน์ในกรุงโรมต่อหน้าคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรม พระคาร์ดินัล และอีกหลายคนที่รู้จัก และเคยทำงานร่วมกับคุณแม่เทเรซาเป็นการส่วนตัว พ่อมีโอกาสได้พบคุณแม่เทเรซาเป็นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด
I had the privilege of meeting Mother Teresa for the first time, I think in eighteen eighty-one or eighty-two in the Dominican Republic.
หรือ หนึ่ง พันเก้าร้อย แปดสิบสอง ในสาธารณรัฐโดมินิกัน
It was one of the
มัน เป็นสิบห้า หรือ ยี่สิบนาทีของ
fifteen or twenty minutes most memorable in my life, you know.
หนึ่งในเหตุการณ์ ที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตของพ่อ
And uh,
และพ่อพบว่า
I
มันงดงาม
uh,
ที่จะสามารถจดจำสิ่งนี้ได้
find it uh, beautiful to be able to
ในขณะที่พ่อกำลังชมภาพยนตร์
recall this. And as I was watching the film, you know, my,
หรือมีปฏิกิริยาต่อหนังเรื่องนี้
I have my own reactions to it.
The relationship with God comes through in, in a very subtle way
ความสัมพันธ์กับ พระเจ้าดำเนินไป อย่างละเอียดอ่อน ที่ สามารถช่วยให้คุณ ตั้งคำถามกับตัวเอง
that kind of uh, could help you really to,
ว่าจริงๆ แล้วความ
to question yourself, what is my relationship with God really?
สัมพันธ์ ของคุณกับพระเจ้าเป็นอย่างไร
Because if it's expressed in my love for my neighbor, it, it has an effect.
เพราะถ้าแสดงออกต่อ เพื่อนพี่น้อง ก็เท่ากับบังเกิดผล หลังจากสัปดาห์เปิดตัวภาพยนตร์ในกรุงโรม คุณแม่เทเรซาไม่มีรักที่ยิ่งใหญ่กว่า จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกาช่วงต้นเดือนตุลาคม อาริโนรูเซีย หรือที่รู้จักกันดีในนามสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่หนึ่ง เป็นสมเด็จพระสันตะปาปาชาวอิตาเลียนคนสุดท้ายจนถึงปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้แม้แต่สายฝนก็ไม่อาจหยุดผู้คนหลายพันคน ไม่ให้เข้ามาชุมนุมกันที่มหาวิหารนักบุญเปโตรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเวนิส ที่พระองค์ทรงเคยดำรงตำแหน่งพระสังฆราช เพื่อการเป็นสักขีพยานในการเป็นบุญญาราศีของพระองค์ ข้าแต่พระสันตบิดรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าพระสังฆราชแห่งเบลรูโนเฟลแตรง
Beatissime Pater, ego
ใคร่กราบเรียนขอความกรุณาจากพระองค์
Episcopus Bellunensis Feltrensis,
ในการประกาศบันทึกนาม ผู้ควรเคารพ
humillime a sanctitate vestra peto,
ข้ารับใช้ของพระเจ้า
ut venerabilem servum Dei Ioannem Paulum Primum Papam.
สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอนที่หนึ่ง ให้อยู่ในลำดับชั้นของบรรดาบุญญราศีด้วยเถิด หลังจากนั้นพระคาร์ดินัลเบนีอามิโน สเตลล่า ผู้เสนอการพิจารณากรณีของพระองค์สำหรับการสถาปนาเป็นบุญญราศีได้อ่านชีวประวัติของสมเด็จพระสันตะปาปาผู้ต่ำต้อยที่มาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานทางภาคเหนือของอิตาลี หลังจากนั้นก็มาถึงช่วงเวลาที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกาศการเป็นบุญญราศีอย่างเป็นทางการ โดย อาศัยอำนาจอันสืบเนื่องจากอัครสาวกของเรา
Autoritate nostra apostolica facultatem facimus,
เราอนุญาตให้ผู้ควรเคารพ
ut venerabilis servus Dei
ข้ารับใช้ของพระเจ้า
Ioannis Paulus Primus,
สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอนที่หนึ่งได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นบุญญราศี
Papa, beati nomine in posterum appelletur,
และกำหนดให้วันฉลองเป็น
atque die vigesima sexta Augusti quot'annis in, lo-
วันที่ ยี่สิบหกสิงหาคมของทุกปี ในพระนามของพระบิดา
in locis ut modis
พระบุตร
iure statutis
และพระจิต
celebrare possit. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
นั่นนับเป็นอีกครั้งที่
That's when, once again, the face of a twentieth century pope was shown before thousands on an immense tapestry
พระพักตร์ของสมเด็จพระสันตะปาปาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ได้แสดงต่อหน้า ผู้คนหลายพันคนบนพรมผืนใหญ่ที่แขวนอยู่ด้านหน้าของมหาวิหารนักบุญเปโตร
hung on the facade of Saint Peter's Basilica.
ในบทเทศน์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า ความชื่นชมยินดีที่มีอยู่ใน องค์สมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอนที่หนึ่ง
In his homily, Pope Francis said that John Paul the First's infectious joy is what God asks of Christians and the Church.
คือสิ่งที่ พระเจ้าทรงขอจาก บรรดาคริสตชน และจากพระศาสนจักร
E con il sorriso Papa Luciani è riuscito a trasmettere la bontà del Signore.
ด้วยรอยยิ้ม สมเด็จพระสันตะปาปา ลูเซียนี สามารถถ่ายทอดความดีของ พระเจ้าได้
È bella una Chiesa con il volto lieto, il
พระองค์ทรงทำให้พระศาสนจักรมีใบหน้าแห่งความปิติยินดี
volto sereno, il volto sorridente,
ใบหน้าที่ยิ้ม แย้ม
una Chiesa che non chiude mai le porte,
สวยงาม พระศาสนจักร ที่ไม่เคยปิดประตู
che non insaprisce i cuori,
ไม่มีใจเศร้าหมอง
che non si lamenta e non cova risentimento,
ไม่ กล่าวพร่ำเพรื่อ ไม่เก็บความขุ่นเคือง
non è arrabbiata,
ไม่โกรธ
una Chiesa non arrabbiata.
พระศาสนจักร ที่ปราศจากความโกรธเคือง ความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอนที่หนึ่ง ดังที่รู้จักกันในนาม สมเด็จพระสันตะปาปาผู้ยิ้มแย้ม พระองค์ทรงใช้เวลาเพียง สามสิบสาม วันในการเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาที่ส่งสารแห่งความรักที่เรียบง่ายและน่าเกรงขาม ซึ่งยังคงดังก้องอยู่ถึงปัจจุบัน
ครบรอบ ห้าสิบ ปีคณะธรรมทูตปีเมในประเทศไทย งานธรรมทูตหรืองานประกาศข่าวดีสู่ปวงชนเป็นงานหลักของพระศาสนจักรคาทอลิก พระศาสนจักรดำรงอยู่เพื่อการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้า คณะธรรมทูตปีเมก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี โดยพระสังฆราชอันเจโร ลามาชอตติ ด้วยความเห็นชอบจากสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ เก้า และสภาพระสังฆราชแคว้นลอมบาร์ดี โดยมีพันธกิจหลักคือ การอุทิศตนตลอดชีวิตเพื่องานประกาศข่าวดี และปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อของพระศาสนจักรไปสู่นานาชาติ ผ่านชุมชน ตามวัฒนธรรม และประเพณีของท้องถิ่น ที่ผ่านมาคณะปีเมได้ทำงานธรรมทูตเพื่อเผยแพร่ข่าวดีในประเทศต่างๆ ที่มีคริสตชนจำนวนน้อย โดยยึดหลักพระวรสาร รวมถึงการช่วยงานอภิบาลต่างๆของพระศาสนาจักรท้องถิ่น ภารกิจการประกาศข่าวดีในประเทศไทยของคณะธรรมทูตปีเม เริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยได้รับคำเชิญจากพระสังฆราชรูเชียนลากอส ประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ในขณะนั้น พระสงฆ์กลุ่มแรกของคณะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยได้แก่ คุณพ่ออังเจโร กอมปายอลี คุณพ่อซินวาโน มายิสตาลี และคุณพ่อจูวานี ซิมบันดี ในการลงพื้นที่ทำงานประกาศข่าวดีอย่างจริงจัง ทั้งพื้นที่บนดอยและพื้นราบ อีกทั้งยังรวมถึงงานสังคมสงเคราะห์ต่างๆ อาทิ การส่งเสริมด้านการศึกษา งานพัฒนาส่งเสริมอาชีพ การดูแลเรื่องสุขอนามัยในท้องถิ่น เป็นต้น ปัจจุบันคณะธรรมทูตปีเม ยังคงร่วมมือกับสังฆมณฑลเชียงใหม่ และสังฆมณฑลเชียงราย โดยเน้นงานแพทย์ธรรมและการอภิบาล ในการสนับสนุนงานสังคมสงเคราะห์ในชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่อยู่ที่ราบสูง กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เป็นหลัก ต่อมาคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คุณพ่ออาเดรียโน เปโลซิน พระสงฆ์จากคณะธรรมทูตปีเม ได้รับมอบหมายให้ทำงานแพทย์ธรรม และงานสังคมสงเคราะห์ แก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมในด้านต่างๆ ที่วัดแม่พระมหาการุณนนทบุรี โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบชุมชนวัด ภายหลังวันที่ ห้า ตุลาคม คริสตศักราช สองพันสิบสอง พันธกิจนี้ได้อยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์มูลนิธิเซนต์มาร์ติน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายสังคมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ
ปัจจุบันมีงานดูแลครอบครัวคริสตชนประมาณ หนึ่งพัน คน ในเขตวัดที่รวมทั้งหมด ห้าแสนห้าหมื่น คน ก็คือ <laughs> ครึ่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี ก็เลยงานอภิบาลก็ก็เยอะ แล้วก็งานธรรมทูตก็เยอะ เรามีมูลนิธิเซนต์มาร์ติน ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของสังฆมณฑล แล้วก็การดูแลของวัด ซึ่งเราดูแลเด็กด้อยโอกาส เด็กที่มีปัญหาด้านครอบครัวจำนวนประมาณ แปดสิบห้า คน ที่ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยม แล้วก็มีงานในเรือนจำ แล้วก็ยังมีงานออกไปเยี่ยมคนพุทธในชุมชนแออัดเนาะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ชุมชนที่เราดูแลอยู่ ส่วนทางภาคเหนืองานอภิบาลก็จะมีลักษณะแบบดูแลกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งตั้งแต่สมัยแรกเนาะบรรดาคุณพ่อได้เน้นความสำคัญของการดูแลวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้น โดยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านั้นก็ได้เรียนภาษาของตัวเอง แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็ยังมีการขึ้น หมู่บ้านบนดอยเนาะไปทำมิสซาแล้วก็อบรมเทศสอน แล้วก็ดูแลผู้ที่เรียนคำสอนตามตามปกติ
เป็นเวลาถึง ห้าสิบ ปีที่พันธกิจแห่งงานประกาศข่าวดีของคณะธรรมทูตปีเม ยังคงสานต่อจิตรมแห่งความรักต่อเพื่อนพี่น้องด้วยความเข้มแข็ง ตามบทบัญญัติที่พระเยซูเจ้าได้ทรงมอบไว้ให้แก่มนุษยชาติ การร่วมมืออย่างใกล้ชิดของพระศาสนาจักรท้องถิ่น การอุทิศชีวิตเพื่อการทำงานประกาศข่าวดีแก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระคริสตเจ้า โดยปราศจากเงื่อนไขใดๆ เช่นเดียวกับความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อมนุษย์ และต่อสิ่งสร้างทั้งมวลของพระองค์เป็นพิเศษต่อประชากรของพระองค์
ก็ใน การฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของคณะปีเมพ่อคิดว่าพวกเราหนึ่งต้องการขอบคุณพระเจ้า <laughs> ที่เมตตาเราที่อดทนกับเราเนาะโดยเราไม่ได้เป็น คนพิเศษเนาะก็อ่อนแอเหมือนกัน ขี้กลัวเหมือนกันบางครั้งมีความข้อจำกัดเหมือนกันแต่ขอบคุณพระที่ยังดูแลพวกเราอยู่ขอบคุณพระศาสนาจักรในประเทศไทย ที่ต้อนรับเราอย่างดีที่อดทนกับเราเหมือนกันเนาะ แล้วก็ครูคำสอนผู้ร่วมงานทั้งหมดเนาะซึ่ง พวกเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยถ้าหากว่าไม่มีผู้ที่ร่วมงานพร้อมกับพวกเรา
Buongiorno a tutti, abbiamo appena terminato la celebrazione con la presenza di tante persone, quindi sono contento perché è un po' non la conclusione ma l'inizio di un nuovo impegno dei missionari del P I M E in Thailandia. Il P I M E è presente in Thailandia da cinquanta anni e in questi cinquanta anni hanno fatto tante cose, ma soprattutto, come dicevo anche durante la messa, abbiamo stretto una grande amicizia sia con le persone del nord e sia con le persone del sud. Quindi il primo sentimento è di ringraziare tutto il popolo thailandese, soprattutto la chiesa thailandese, perché ci ha accolto in questi cinquanta anni. Il lavoro è ancora molto nel campo dell'evangelizzazione, nel campo del dialogo interreligioso, nella vicinanza ai poveri, quindi credo che cinquanta anni non sono una fine, sono un inizio e speriamo come istituto di mandare ancora nuovi missionari in Thailandia, perché è una delle missioni, secondo me, eh, veramente che porta avanti lo spirito e il carisma dell'istituto. Eh, grazie di nuovo, eh, spero che questa celebrazione sia, come dicevo prima, l'inizio, ma poi anche la celebrazione che faremo al nord de- della Thailandia sia un momento di festa, ma anche di pensare ai nuovi lavori qui in Thailandia. Grazie e buona giornata.